มาดูคันข้างหน้าเรานี่เลยดีกว่าฮะคันนี้เนี่ยเป็น NMAX สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ หนึ่ง เราทำสี custom สีรถนะครับเป็นสีเขียวคาวาอี้ที่เราชอบอะเนาะสีเขียวนี่มันแรงดี สองทำโช้คโช้คหน้าคันนี้โหลดมา สอง นิ้วการโหลดแบบนี้มันดียังไงรู้ไหมนอกจากมันจะเตี้ยมันจะหล่อขึ้นแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้การขับขี่ดีขึ้นนุ่มขึ้นเกาะถนนขึ้นคันนี้เนี่ยผมโช้คหลังยังไม่ได้ทำอะไรนะหน้าที่ลงมาแล้วนะเหลือหลังอย่างเดียวที่ยังไม่ลงซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการ modify เป็นลำดับถัดไปนะครับแต่ที่อยากจะให้ดูคันนี้เป็นพิเศษก็คือว่าคันนี้เนี่ยเราทำคาร์บอนเคฟลามาด้วยนะซึ่งนี่เป็นเป็น service ใหม่ของที่ CPM Motorbike นะครับนอกจากเรื่องของทำสีแล้วเซ็ตช่วงล่างแล้วเนี่ยเราจะมี service ของตัวที่ทำงานคาร์บอนด้วยซึ่งลายที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเป็นลายสองซึ่งเป็นลายยอดนิยมนะครับตัวค้างก็ทำเหนือไฟก็ทำนะครับสังเกตมองลึกลงไปปกติถ้าเกิดเป็นอย่างคันนี้เราบ้าพลังมากเราทำทั้งตัว V แล้วก็ตัวใต้ชิวเลยก็เลยต้องใส่ตัวชิวใส่เพื่ออวดนะอวดข้างในนิดหนึ่งให้เขาเห็นว่ากูทำมานะอะไรเงี้ยสังเกตว่าคันนี้เนี่ยนอกจากด้านหน้าที่เราทำไปแล้วเนี่ยสังเกตด้านข้างตัวยาวตัวยาวตัวเนี้ยปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยเห็นใครจะนิยมทำกันเท่าไหร่เพราะว่ามันยาวพอมันยาวปุ๊บมันแปลว่าอะไรมันใช้เยอะมันใช้เยอะก็แปลว่ามันแพงเขาก็เลยไม่ค่อยทำกันแต่เราก็อยากทำอ่ะก็เลยทำมาซัดมาตัวยาวเลยท้ายเบาะฝาปิดท้ายเบาะนะฮะอันนี้ก็จัดมาด้วยเนี่ยก็จัดแล้วอะเนาะมาดูตรงนี้ไม่ผมสังเกตนะตรงช่วงบริเวณเนี้ยตรงไมค์ก็ดีตรงคอรถก็ดีเป็นจุดที่ผมคิดว่าถ้าเชียร์นะเขาจะเชียร์ให้ทำเพราะว่าเป็นจุดที่มันอยู่ใกล้ใกล้มือเราใกล้หูใกล้ตาพอเราเราขี่ใช่ไหมเรามองเห็นตลอดเวลาเห็นของตลอดเวลาใส่แล้วมันรู้สึกดีอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะใส่ตรงเนี้ยลงไปส่วนอีกเรื่องนึงก็คือตัวเรื่องของโช้คปัจจุบันเรามีการเซ็ตโช้คให้กับลูกค้าด้วยใครที่คิดว่าแบบอยากเซ็ตโช้คแต่ก็ไม่รู้จะเซ็ตที่ไหนดีไปที่นู่นเขาบอกไม่ดีไปที่นี่เซ็ตเขาบอกเซ็ตเสร็จแล้วมีปัญหามาที่เราแล้วกันนะ CPM Motorbike มีอะไรก็เดี๋ยวแวะเข้ามาแล้วเดี๋ยวตรงนี้ไม่หนีไปไหนนะครับผม